วันนี้นะครับพี่บิ๊กมาแจกสูตรชานมไข่มุกสูตร สอง ลิตรครับผม ใครจะชงไว้ขายหรือว่าชงไว้กินที่บ้านก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ รสชาติออกมาก็กลมกล่อมมากๆเลย ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมน้ำร้อนนะครับ สองพัน มิลลิลิตรครับ หลังจากนั้นก็ใส่ใบชาแดงอัดสำของชาตรามือนะครับ หนึ่งจุดสองห้า ถ้วยตวง จากนั้นก็คนให้ใบชาตกลงไปข้างล่างครับ เราจะพักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เมื่อครบเวลาแล้วก็นำมากรองได้เลยครับ หลังจากนั้นก็บีบน้ำชาออกมาครับ ต่อมาเราก็จะมาปรุงรสกันนะครับ ใส่ครีมเทียมหรือหัวนมผงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวครับ สองร้อยสี่สิบ กรัม เกลือ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชาครับ หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลย เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ใส่นมข้นจืดครับ สามร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยนมข้นหวานนะครับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับ หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลย เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็พักให้อุ่นตัว พี่บิ๊กขอแวะล้างจานแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีว่าได้ตาข่ายล้างจานของ FLOWASY มาครับผม เป็นตาข่ายล้างจานนวัตกรรมใหม่นะครับ ซึ่งเนื้อตาข่ายเนี่ยมีความหนาแล้วก็ตัวฟองน้ำที่อยู่ข้างในเนี่ยเกรดพรีเมียมเลยนะครับ วิธีใช้งานก็แค่ขยำกับน้ำแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็บีบน้ำยาล้างจานลงไปเลย ขยำขยำนะครับ ให้เกิดฟองขึ้นมาแบบนี้จะเห็นว่าฟองเนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ทำให้เราไม่เปลืองน้ำยาล้างจาน สามารถล้างภาชนะได้หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้ว กระทะเทฟลอน จานชาม ช้อนนะครับ หรือภาชนะอื่นๆที่อยู่ในครัวเรือนของเรา พี่บิ๊กว่าล้างดีแล้วก็ขจัดคราบได้ดีมากๆเลยครับ เวลาที่ล้างเสร็จนะครับ เราก็แค่ล้างผ่านน้ำบีบฟองออกให้หมดครับผม นำไปผึ่งลมหรือผึ่งให้แห้งนะครับ แค่นี้ก็ช่วยยืดอายุการใช้งานได้แล้วละครับผม ใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวพี่บิ๊กจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ ไปจัดมาได้เลยครับผม ในส่วนของไข่มุก พี่บิ๊กจะใช้เป็นไข่มุกบุกนะครับ หรือขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะใช้เป็นไข่มุกแบบไหนนะครับ ขวดพลาสติกที่ใช้วันนี้นะครับ ปริมาณ สองร้อยยี่สิบ ซีซี หลังจากนั้นก็ให้เราตักไข่มุกบุกลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ หรือขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะตักมากตักน้อยนะครับ จากนั้นครับก็เทชานมของเราลงไป หนึ่ง ขวดต่อ สองร้อย มิลลิลิตรครับผม เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำฝามาปิดได้เลยครับ ก็จะได้แบบนี้เลย หลังจากนั้นก็เทให้ครบทุกขวดเลยครับ วิธีเก็บรักษาก็เก็บรักษาไว้ที่ตู้เย็นช่องธรรมดา หรือใครจะเก็บไว้ที่ถังน้ำแข็งก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นความเย็นต้องเพียงพอ ถ้าเกิดว่าความเย็นไม่เพียงพอ จะทำให้ชานมของเราบูดได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองคำนวณต้นทุนกันครับว่าตกขวดละเท่าไหร่ครับ ต้นทุนรวมโดยประมาณนะครับ จะตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทจุดแปดสิบหก สตางค์ครับ เราได้ชานมไข่มุกประมาณ สิบสาม ขวดนะครับ เพราะฉะนั้นจะตกขวดละ สิบเอ็ดบาทจุดห้าสิบสาม สตางค์ครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าอื่นๆนะครับ ราคาที่ควรขายก็ขายอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทได้เลยครับผม ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะเอากำไรมากเอากำไรน้อยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ อยากจะปรับลดหรือใส่อะไรเพิ่มเติมก็สามารถทำได้นะครับ พี่บิ๊กว่าสูตรนี้กลมกล่อมมากๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ